Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see.
สวัสดีครับผมคุณโอนะครับจากทัวร์คุณโอนะครับ ผมจะเชิญชวนท่านไปเที่ยว Day trip Day trip แปลว่าวันเดียวจบไปเรือสำราญล่องเรือสำราญแม่น้ำเจ้าพระยาสวยหรูครับรายละเอียดโปรแกรมนะประมาณนี้นะนี่ครับรายละเอียดโปรแกรมนะ รถจะออกที่หน้าค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีศาลหลักเมืองอะไรประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้น รถจะเดินทางออกประมาณบ่ายโมงของวันดังกล่าวนะทริปเนี่ยมันมีหลายหลายวันด้วยกันแล้วแต่ที่เจ้าที่ของท่านเนี่ยจะนำเสนอท่านว่าจะไปวันไหนอย่างไรนะครับ ในรถบัสเมื่อออกเดินทางปุ๊บข้างบนคาราโอเกะข้างล่างตลาดหุ้นใครจะแอลกอฮอล์ตามสะดวกตามสบายน้ำอัดลมบริการนะครับของเบรกขนมของเบรกบริการกาแฟบริการตลอดการเดินทางทั้งไปและกลับนะรายละเอียดโปรแกรมนะ เมื่อเดินทางปุ๊บเราก็จะมี กิจกรรมนะ กิจกรรมสนุกสนานในรถนะและมีรางวัลอย่างที่ท่านเห็นนะฮะมีรางวัลอย่างที่ท่านเห็นนะครับมากมายนะ รถบัสเดินทางไปนะฮะพอไปถึงกรุงเทพเราจะพาท่านไป ICONSIAM ก่อนนี่ ICONSIAM คือแหล่งบันเทิงแหล่งช้อปปิ้งของเอเชียดังระดับเอเชียแต่คนไทยบางท่านยังไม่เคยไปเราได้โอกาสแล้วครับ เราจะไปลงเรือสำราญที่นะฮะที่ ICONSIAM นะเราจะพาท่านไปช้อปปิ้งแล้วรถจะไปถึงอยู่ที่ประมาณแถวๆ5 โมงเย็นจะให้ท่านเดินช้อปปิ้งเที่ยวให้จุใจที่ ICONSIAM ก่อน2 ชั่วโมง และประมาณ1 ทุ่มน้ำพุที่หน้า ICONSIAM ก็จะบรรเลงเต้นนะฮะโชว์จินตลีลาให้เราชมเสร็จปุ๊บแล้วประมาณทุ่มกว่าเราก็จะเดินลงเรือสำราญลำนี้ ของเราอยู่ชั้นบนนะฮะอยู่ชั้นบนนะฮะของเราต้องแบบ VIP เขาเรียกว่า Exclusive เลย VIP ชั้นบนนั่งชิลๆเลยฮะเสร็จปุ๊บเรือก็จะล่องสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปแบบนี้ นะชิลๆเลยครับข้างบนก็เป็นเวทีของเรานะไปชมอะไรฮะสะพานแขวนชิงช้าไฟฟ้าสวรรค์นะฮะไปชมพระราชวังฟินมากๆครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยบรรยากาศแบบนี้นะครับ นี่หน้าไอคอนครับ ICONSIAM เราอยู่บนเรือครับ เห็นไหมฮะ ถ่ายรูปฟินๆแบบนี้ท่านไม่ต้องเอากล้องไปเองนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่คอยตามถ่ายภาพให้ นะเรียกว่า ได้อิ่มอร่อยสนุกสนานและได้ภาพสวยๆกลับมาด้วยนะนี่คือบรรยากาศชั้น2ของเรือสำราญนี่คือบรรยากาศชั้นบนของเรือสำราญที่เราจะนั่งกันนะครับนะอาหารนานาชาติผมเรียนแล้วครับว่าท่านทานไม่หมดนะฮะถ้าท่านทานหมดเนี่ยผมว่าท้องอาจจะระเบิดตาย <laughs> นะมันเยอะมากๆจริงๆนะไม่ว่าซีฟู้ดซูชินะฮะอาหารทะเลกุ้งเอยปูเอย กุ้งเอยหอยเอยเนี่ยหอยนิวซีแลนด์ตัวใหญ่มากอันนี้ซูชิอันนี้ปลาดิบใครที่สายเขาเรียกว่าสายญี่ปุ่นนะฮะเรียกว่า ต้องถูกใจนะอย่างแน่นอน นั่งทานอาหารเอามานั่งทานริมแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์แบบนี้นะแล้วจะมีดนตรีเขาเรียกว่าจินตลีลามโหรีประโคมให้เราฟังด้วยขณะที่เราทานอาหารกันอยู่โอ้โหสวยมากแล้วก็จะมีโชว์กิจกรรมมากมายบนเรือ นะอันนี้ภาพจริงถ่ายจากเหตุการณ์จริงของกรุ๊ปที่ผ่านๆมานะครับเสร็จปุ๊บแล้วประมาณแถวๆสัก2 ทุ่มอิ่มกันเต็มที่2 ทุ่มครึ่งมี dance นะคาราโอเกะใครอยากร้องเพลงคาราโอเกะตามสะดวกตามสบายนะฮะแล้วจะมีโชว์จินตลาเขาเรียกว่าวัฒนธรรมไทยให้เราชมด้วย เสร็จปุ๊บแล้วประมาณแถวๆสัก3 ทุ่มเรือลำนี้ก็จะมาส่งที่หน้า ICONSIAM เราก็ขึ้นรถกลับมายังจุดนัดหมายเดิมก็คือที่จังหวัดจันทบุรีนะแล้วแต่พื้นที่นะฮะบางพื้นที่ก็จังหวัดไหนก็ว่ากันไปนะฮะขณะเดินทางกลับข้างล่างตลาดหุ้นข้างบนคาราโอเกะแอลกอฮอล์จัดไปเต็มที่นะครับนี่คือกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขแบบ day trip ไม่ต้องค้างคืนบางคนบอกค้างคืนไม่มีเวลาต้องเป็นห่วงอะไรฮะลูกๆที่บ้านใครฮะลูกแมวลูกหมาเยอะแยะมากมายนะครับบรรยากาศฟินๆแบบนี้นะฮะกับทัวร์คุณโอนะฮะเชิญชวนได้ นะเชิญชวนได้เลยท่านจะไป1ที่นั่ง2ที่นั่งสุดแท้แต่บอกเจ้าที่ของท่านที่นำข้อมูลนี้หรือโปรแกรมนี้ให้กับท่านนะไม่ว่าทาง paper หรือว่าทางระบบออนไลน์ก็ตามนะฮะ เชิญนะครับท่านใดสนใจเดินทางเชิญร่วมกันนะครับเรือสำราญแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งหนึ่งในชีวิตนะบางท่านอาจจะยังไม่เคยไปได้โอกาสแล้วครับไป day trip ไม่ต้องค้างคืนนะฮะท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าที่ของท่านได้เลยนะครับสวัสดีครับ